สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใครเอ่ยนางเอกหนังป้ายแดงเจออาถรรพ์รักเจ็ดปีส่อเลิกนักร้องเสียงสูงมีเรื่องเด็ดๆเรื่องเมาส์มาให้ตามเผือกทำการบ้านกันอีกรอบแล้วเมื่อล่าสุดเพจดังอย่างบันเทิงผีบอกได้เมาเรื่องแซ่บๆของคู่รักคู่หนึ่งที่ดูท่าจะไปไม่รอดจนอาจจะต้องจบความสัมพันธ์ครั้งนี้โดยมีรายละเอียดว่า แฮชแท็ก หนูผีแอบเผือกเรื่องมีอยู่ว่ารักล่มระทมซวงอีกคู่ค่าพี่พรีนางเอกหนังป้ายแดงที่คบนักร้องเสียงสูงมาเจ็ดปีขั้นลองกินอยู่ด้วยกันแต่ไม่รอดอาถรรพ์เพื่อนผีที่ทำงานกองถ่ายมาว่าเพิ่งเจอชีมาเข้าฉากคอนเสิร์ตของวงคนเคยรักแล้วจู่ๆชีน้ำตาร่วงทำเอางงกันยกกองสืบไปสืบมาอีเพื่อนผีขาเผือกเลยส่องไอจีชีนางเอกลบรูปนักร้องเสียงสูงเกลี้ยงแถมตัวช่วยหายสงสัยก็ YouTube ที่เคยทำคู่กันก็เงียบหายเป็นป่าช้าถึงว่าสะเทือนใจจนมีน้ำตาสงสัยว่าแผลยังสดๆเสียดายสุดแนวทั้งคู่ใครเจอตัวถามจากปากให้หนูผีที่แต่พรีๆอย่าเม้นชื่อนะคะผีไม่มีเงินประกันตัวกุ๊กกูแฮชแท็กบันเทิงผีบอกแฮชแท็กคนไม่บอกเดี๋ยวผีบอกเองซึ่งงานนี้เหล่าชาวเน็ตก็ทำการบ้านกันอย่างหนักเลยทีเดียวคาดเดาไปต่างๆนานามีทั้งอักษรย่อแบบจัดเต็มอาทิ four and four หรือไม่ก็ four สสลารอเรือกอไก่ and four สลมชคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าเป็นใครขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ